คาถาพระอัสสชิที่ได้ยินกันบ่อยๆธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและทรงแสดงความดับโดยสิ้นเชิงเพราะหมดเหตุ คำสอนพุทธเจ้าไม่เคยให้จัดการที่ผล หากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเวทนาทั้งหลาย เกิดขึ้นมาเพราะมีความโง่ของจิตที่เรียกว่ามีอวิชชาและความไม่รู้จริงๆจึงออกมาเป็นผลคือเวทนาส่งผลออกมาให้เราเห็น เป็นพฤติกรรมของจิต พฤติกรรมเหล่านั้นไม่สามารถจัดการด้วยการเข้าไปจัดการที่ตัวมันเองตรงๆทำไม่ได้ เปรียบเสมือนน้ำ คลองแสนแสบหรือน้ำในสลัมที่เน่าเหม็น ส่งผลออกมาเป็นฟองก๊าซปุดๆแล้วก็มีแก๊สไข่เน่าระเบิดผุออกมาเหม็น ถ้ามีใครสักคนนั่งดูฟองก๊าซมันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปผมถามว่าเมื่อไหร่ฟองก๊าซมันจะหมด คำตอบคือไม่มีทาง เพราะฉะนั้นการเฝ้าดูเวทนาที่มีฟองก๊าซเกิดขึ้นดับไปให้ตายก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่การจัดการให้ฟองก๊าซไข่เน่านั้นหมดไป คือการลอกพื้นบ่อแล้วก็เปลี่ยนน้ำออก เมื่อการลอกพื้นบ่อแล้วเปลี่ยนน้ำออกทำได้ถึงจุดจุดหนึ่ง ฟองก๊าซจะค่อยๆลดลง แล้วหายไปในที่สุด ดังนั้นการจัดการกับฟองก๊าซไข่เน่าไม่ใช่การพุ่งเข้าไปที่จัดการกับฟองก๊าซไข่เน่า แต่กลับกลายเป็นการไปจัดการกับเหตุ ฉันใดก็ฉันนั้นการจัดการเวทนาทั้งหลายที่เป็นสัญชาตญาณที่ออกมาเป็นพฤติกรรมของจิต การจัดการไปจัดการที่ต้นเหตุด้วยการอาศัยอริยมรรคมีองค์8ไม่ใช่การนั่งเฝ้าแล้วก็จัดการกับสิ่งที่เป็นเพียงอาการของจิต ซึ่งจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าอย่างนั้นต้องเพิ่มเข้าไปอีกเพราะว่าต้องเพิ่มเข้าไปที่ตัวผัสสะด้วยต้องเข้าไปเห็นวิญญาณด้วยต้องเข้าไปเห็นการกระทบที่เป็นอายตนะภายในภายนอกด้วยจิตจึงจะเกิดปัญญารู้แจ้งขึ้นมาว่าสิ่งเหล่านี้มาจากกระบวนการของจิตที่ไม่รู้ความเป็นจริงของอริยสัจเท่านั้นเอง ดูอย่างเดียวไม่สำเร็จนะครับจัดการอย่างเดียวไม่ได้ จะมาพูดแต่สติสติอย่างเดียวไม่ได้ เพราะสัมมาทิฏฐิที่พระองค์ตรัส ไม่มีแต่สติ สัมมาทิฏฐิเป็นเรือธง ที่มีกองกำลังมากมายที่คอยสนับสนุน วันนี้ถ้าไม่เห็นถูก ไม่รู้แจ้ง